สวัสดีครับ วันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกม Closing at two เป็นเกมเล่นบนเว็บที่ผมเห็นภาพเกมนี้ครั้งแรก แล้วตกหลุมรักเลย เราจะได้รับบทเป็นบาร์เทนเดอร์คนหนึ่งที่ทำงานที่โรงแรมเรกไซด์และต้องคอยพูดคุยกับลูกค้า แต่ลูกค้าในเกมนี้มีบางอย่างแปลกๆ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผม แล้วมาดูกันว่าร้านของเราจะเปิดถึงตีสองได้ไหม มันเป็นวันที่ หก September อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศา ช่วงที่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี ในวันพุธแบบนี้ ปกติแล้วที่โรงแรมเรกไซด์บรรยากาศก็จะเนิบๆ แต่ว่าก็ยังมีลูกค้าหน้าเก่าอยู่ ตั้งแต่ทำงานที่นี่มา หก เดือนต้องบอกเลยว่า บรรยากาศแบบนี้ถือเป็นปกติของโรงแรม และอีกคืนหนึ่งที่ดูท่าทางเป็นคืนที่เงียบสงบก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เฮ้ย ไม่ได้เรื่องเลยบาร์เทนเดอร์คนนี้มัวแต่คิดอะไรอยู่ในใจก็ไม่รู้ไม่เห็นจะฟังรู้เรื่องเลย เอ้า สวัสดีตอนเย็นครับคุณเฮนรี่ ฮะ สวัสดีตอนเย็นเหรอ ตลกชะมัดเลยนะ วันนี้ท่าทางที่ออฟฟิศของคุณเนี่ยคงมีเรื่องวุ่นวายสินะครับ ก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละน่าฉันต้องคอยจัดการไอ้พวกโง่ในที่ทำงาน แถมลูกค้าเองก็ไม่ต่างกันเลย ยังไงก็ตามอย่างที่นายเห็นแหละ ฉันต้องการเครื่องดื่ม ขอ Old Fashioned แก้วหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมส้มด้วยล่ะ ได้เลยครับ เปิดเมนูสมุดเพื่อดูเครื่องดื่มได้ ในส่วนผสม วิสกี้ bitter simple syrup แล้วก็เปลือกส้ม คลิกที่ปุ่มเขย่าเมื่อรวมวัตถุดิบเสร็จแล้ว โอเค ไป โอ้ย ต้องตีปังย่าด้วย เฮ้ย เรียบร้อย อีกรอบนึง ปึ๊บ อุ้ยเจอจะเกือบหลุด เย้ย อ่า ถือว่าใช้ได้ ขอบใจนะไอ้หนู ทำเครื่องดื่มได้ดีมาก ยังไงก็ตาม ไว้ฉันจะกลับมาใหม่ คุณเฮนรี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่เหมือนใครจริงๆ ผมแน่ใจว่าการเป็นพนักงานบัญชีเนี่ยคงลำบากแย่เลย เมื่อต้องรับมือกับคนที่ไม่รู้วิธีการจัดการกับเงินของตัวเอง เขาคงจะต้องการการเติมไฟซะหน่อย เฮ้ยไง หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของเธอนะ ก็ไม่มีอะไรให้บ่นหรอกครับ แล้วคุณล่ะเป็นไงบ้างคุณลิซ่า ก็ไม่แย่หรอกนะจ๊ะ ฉันเพิ่งจะเขียน thesis ของฉันจบไป ผมรู้สึกว่าเจคนนี้ดูน่าหลอน การได้มาเขียนงานริมทะเลสาบสองอาทิตย์แบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งแจ๋วมากเลยล่ะ จริงครับค่อยยังชั่วที่ทำงานเสร็จแล้วนะ โอ้ เธอไม่รู้หรอก งั้นฉันขอโมจิโต้เพื่อเป็นการฉลองแล้วกันนะจ๊ะ ได้เลยครับ อ่าจะว่าไปผมอยากลองทำเครื่องดื่มผิดบ้าง อยากรู้ว่าจะเป็นไงนะครับ หวังว่าทุกคนจะไม่โกรธผมนะครับ ผมอยากหาความตื่นเต้นหน่อย อ่ะ ใส่วิสกี้ไปก่อนเลย ใส่น้ำมะนาว โอ้ยอ้าโอ้ยกดผิดขอโทษครับ เขย่า มาเอา what เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววิสกี้กับน้ำมะนาวมันกลายเป็นแบบนั้นได้ไงก่อน โอ้เออขอบใจนะ ฉันมีบางอย่างที่ต้องจัดการไว้จะกลับมาที่หลังนะจ๊ะ ไว้เจอกันนะครับ ดีสำหรับเธอเลยนะในวันแรกที่เธอแวะมาที่บาร์เนี่ยเธอดูตึงๆกว่านี้เยอะเลยแต่วันนี้ท่าทางจะตึงกว่าวันเก่าแล้วล่ะ เธอมาที่นี่และสั่งโมจิโต้เกือบทุกวันเลยล่ะท่าทางช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเธอคงลำบากจริงๆ แต่ผมไม่รังเกียจหรอกคุณลิซ่าเนี่ยให้ทิปเยอะกว่าเฮนรี่เยอะเลย เฮ้ยพวก หวังว่าวันนี้นายจะมีวันที่ดีนะ เอาแล้วผมทำเครื่องดื่มผิดให้ไม่เป็นไรเหรอ ไงมาคัสแวะมาตลอดเลยนะเป็นไงบ้างล่ะครับ โอ้นายก็รู้นี่อะไรอะไรก็ดีขึ้นตลอดนั่นแหละ และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในตอนที่ฉันได้กินเครื่องดื่มจากนายเนี่ย ขอเทควิล่าซันชายแก้วนึง ได้เลยเดี๋ยวจัดการให้ อ่าถ้าผมอ่านชื่อเครื่องดื่มผิดไปต้องขอโทษนะครับเอาจริงๆผมไม่ช่ำชองเรื่องนี้ซึ่งทุกคนน่าจะบอกได้ตั้งแต่แรก เทควิล่าน้ำส้มกรีนเนดิเน่เปลือกส้ม มาราชิโนเชอรี่วัดอะผมไม่รู้จัก เอาเป็นว่าไปก่อนเลยเทควิล่า น้ำส้ม แล้วก็อันนี้ใช่ไหมครับ เปลือกส้มแล้วก็น่าจะเป็นเชอรี่อันนี้ ใส่ไป ผสมเฮ้ย ได้อยู่นะผมว่า แต่ผมข้องใจอยู่คราวก่อนที่กดผิดก็ยังไม่ bad end นะครับเจลิซ่าท่าทางประทับใจเครื่องดื่ม โอ้ขอบใจมากนะ ไว้เจอกัน แม่ช่างเป็นคนที่มี energy เหลือล้นจริงๆคุณมาคัสเขาชอบพูดคุยกับทุกคนเลย แล้วก็พร้อมจะฟังใครก็ตามที่มีเรื่องที่จะพูดคุยกับเขาเขาเนี่ยเป็นคนจริงใจมากแต่ปกติแล้วไม่ค่อยพูดถึงตัวเองเท่าไหร่อ้าวเป็นคนมีความลับ ช่วงนี้เขาแวะมาสั่งเครื่องดื่มบ่อยเลยล่ะหวังว่าเขาจะโอเคนะ เอาล่ะวันนี้ต้องทำความสะอาดแล้วก็ restock ของด้วย หลายชั่วโมงผ่านไปลูกค้าแวะมาแล้วก็แวะไปเป็นอีกค่ำคืนนึงที่ต้องทำงาน มันเป็นแบบนั้นจนกระทั่งผมเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยที่บาร์ อะ โอ้ แฟชั่น คุณ ขอแบบพิเศษเลยนะให้มัน zesty zesty คืออะไรขออนุญาตเปิด Google zesty มีชีวิตชีวาโอ้ยแต่อยู่ๆเกมเปลี่ยนโทนผมขนลุกอยู่นะเออคุณเฮนรี่คุณไม่เป็นไรนะครับ จุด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 ดื่มแล้วตาค้างนะพวก เอ่อโอเค Old Fashioned แก้วหนึ่งนะครับเอาแบบมีชีวิตชีวาพิเศษได้เลย Old Fashioned โชคดีที่เกมมันยังไม่จับเวลานะผมจำวัตถุดิบไม่ได้ ปลายวิสกี้ แล้วก็ bitter นะครับแล้วก็ ไซรัปต่อด้วยเปลือกส้ม แต่ผมไม่เข้าใจคำว่ามีชีวิตชีวามันต้องเพิ่มอะไรอีกหรือเปล่าอย่างเช่นเอาวิสกี้เยอะขึ้นไหม หรือต้องเขย่าให้แรงขึ้น ลองดูแล้วกัน ปึ๊บ เฮ้ยจึ๊บ อุ้ยโอ้ยเกือบล้นได้อยู่ ว่าอ้าว นี่มัน นี่มันผิดแล้ว เขายืนขึ้นและจากไป โดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ ไม่เคยเห็นคุณเฮนรี่ทำตัวแบบนี้มาก่อนเลย เอ๊ะ หรือว่าเขาเมาแล้วน่ะ ผมจับตาดูเขาเอาไว้ดีกว่า นี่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 โอเจ เกิดอะไรขึ้นกับหัว และคุณลิซ่าก็โผล่มาที่บาร์แต่ว่ามีบางอย่างผิดปกติมากๆ ดูเหมือนว่าเขากระชากเส้นผมออกจากหูหนังหัวตัวเอง เลคุณลิซ่า ผมคุณ หุบปากนะ อย่ามาหยาบคายและคอมเมนต์เรื่องรูปลักษณ์ของคนอื่นนะ ยังไงก็ตาม ฉันกลับมาเพื่อมอจิโต้อีกแก้วหนึ่ง ครั้งนี้ฉันอยากได้ double bubbles ฟองสองเท่าเหรอ ทำให้ดีล่ะโอเคไหม อ่า อยากได้ฟองเพิ่มต้องเพิ่มอะไรอ่ะ ใส่ลัมไปก่อนนะครับ แล้วก็คลับโซดา ต่อด้วยไซรัป น้ำมะนาว แล้วก็มิ้นท์นะครับ ซึ่งเจ๊ก็อยากได้ฟองเยอะผมใส่โซดาเพิ่มให้แล้วกัน อ่ะ คือยังไงถ้าทำตามสูตรมันก็ผิดอยู่แล้วนะครับ ก็ลองลองหน่อยแล้วกัน เอ้ย อ่ะเขย่าให้เจ๊ฮึบ ผมตั้งใจกดมากนะครับ ชดเชยแก้วแรก เอา เหมือนจะล้นนิดหน่อย เอ้ย แต่ได้อยู่หน้าตาได้ ว้าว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  นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเธอยังดูปกติดีแท้ๆ เอาล่ะรีบไปหยิบกล่องปฐมพยาบาลก่อนดีกว่า วับ และก่อนที่ผมจะได้ทำอะไรต่อไป มาคัสก็มานั่งที่บาร์ สภาพของเขาเนี่ยผมแทบจำไม่ได้ มีเลือดไหลออกมาจากจมูกและดวงตาของเขาด้วย ได้โปรด ได้โปรด มามาคัสคุณ ขอแบบแรงๆเลย แรงๆ เอ๊ะ ผมว่าคุณต้องไปหาหมอ แรงๆ เข้าใจไหม ครับ โอเค จะทำเดี๋ยวนี้แหละ เอาเทควิล่าไปสองรอบเลย คุณมาคัส ต่อด้วยน้ำส้ม แล้วก็อันนี้นะครับ เปลือกส้มแล้วก็เชอรี่ ไปเขย่าปึ๊บ เอ้ย ก็คือต้องใส่เมนหลักสองแก้ว ถ้ามันเวิร์ดอ้าว และเขาก็เริ่มสะอึกสะอื้นออกมา น้ำตาที่เหมือนสายเลือดของเขาไหลนองลงมาที่ใบหน้า มาคัสจากไป ทิ้งผมเคว้งอยู่แบบนั้นกับความรู้สึกแย่ๆ โอ้ my dog ผมไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่มีใครฟังผมอีกต่อไป ผมไม่ได้มาทำงานเพื่อเจออะไรแบบนี้ และมีเรื่องบ้าบอกำลังจะเกิดขึ้น แต่ยังไงจะทิ้งพวกเขาไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้ตีหนึ่งแล้วที่บาร์ก็แทบไม่มีคนยกเว้นไอ้สามคนเมื่อกี้แต่ว่าผมไม่กล้าหันไปมองพวกเขาด้วยซ้ำอ่ะพวกเขาทำให้ผมขนหัวลุก อีกไม่นานจะถึงเวลาปิดร้านผมต้องรีบเก็บข้าวของและออกจากที่นี่ซะ แต่ว่าจะทำยังไงกับพวกเขาดีนะ ในขณะที่ผมยังทะเลาะกับตัวเองไม่เสร็จเฮนรี่ก็โผล่มา และในตอนนี้ผมรู้สึกรางไม่ดีสุดๆผมอาจจะไม่รอดถึงเวลาปิดร้านก็ได้ โอ้โอ้ เฮนรี่นั่งลงตรงหน้าคุณและเขาฉีกยิ้มกว้างกว่าเดิมและอยู่ๆเขาก็เริ่มหัวเราะออกมาในตอนที่มือของคุณถือสมุดอยู่ทำให้สมุดหลุดออกจากมือไปเลยก่อนที่คุณจะพยายามก้มลงไปหยิบมันแล้วเขาก็ทุบที่โต๊ะขอเครื่องดื่ม ขอแบบแรงๆทำให้แรงกว่าเดิมแรงอีกแล้วก็อย่าลืมใส่ส้มด้วยนะไอ้หนู ได้พี่พบพี่ผมให้พี่แรงๆเลยเอาวิสกี้ไป สักสามแก้ว เอาไปสามช็อตเลยอ่า เอ๊ะ เอ้ยเราไม่มีสมุดเมนูนี่หว่า อ๋อแต่ผมจำได้นะครับไซรัปใช่ไหม อ่า bitter แล้วก็เปลือกส้ม แต่เมนูอื่นจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ผมคงรอดของพี่คนนี้คนเดียวอ่ะเฮ้ย ไป อึ๊บเอากดเร็วไปอีก อุ้ยกระชอกเรียบร้อย โอ้ กด spacebar เพื่อ retry ขอแบบแรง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  เอาใหม่ปึ๊บ มันต้องกดให้เป๊ะเลยเหรอ อ่ะ นี่ค่อนข้างเป๊ะแล้วผมว่า อ่าถูกสูตรนะครับ ผมจ้องมองเขาในขณะที่เขากระดกเครื่องดื่มเข้าไปอย่างรวดเร็วก่อนที่เขาจะเริ่มหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและเดินจากไป <sighs> สดชื่นขอความสดชื่นฉันต้องการไซตัสมากกว่านี้ไซตัสคืออะไรครับเจ๊โอ้แล้วสูตรเจ๊ทำไงวะผมจำได้ว่าสูตรของเจ๊ใส่เหล้ารัมแน่ๆแล้วก็ไซรัปป่ะ และจำได้ว่าเขาเขาที่แล้วเจ๊ขอฟองเยอะๆนะครับก็คือเพิ่ม club soda ไปเยอะๆเพราะงั้นผมใส่ club soda ให้เจ๊สัก สามรอบเลยละกันเอาฟองฟูๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าต้องใส่น้ำมะนาวหรือเปล่าแต่ว่าจบท้ายด้วยมิ้นท์ อ่ะใส่น้ำมะนาวไปหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็มิ้นท์ สูตรมันต้องเขียวๆแบบนี้น่าจะถูกมั้ง เฮ้ย โอ้โหตั้งใจกดอึ๊บปึ๊บ ดูดี ออกมาเอา โอ้โหหน้ามันหลอนมาก เฮ้ยแต่ผมเสียดายฉากตายมันมันมีเท่านี้เหรอ สดชื่นฉันต้องการความสดชื่นและฉันต้องการไซตัสมากกว่าเดิมคือผมว่าสดชื่นน่ะน่าจะหมายถึงเพิ่มมิ้นท์สองเท่า แต่ไซตัสคำนี้ผมไม่เข้าใจนะครับเลยไป search Google มา และได้รู้ว่ามันหมายถึงพืชประเภทเลมอนมะนาวส้มอะไรพวกนั้นนะครับ น้ำมะนาวสองเท่า ปึ๊บ แล้วก็มิ้นท์สองเท่า โอเคมาลองดูกัน ปั๊บ ปั๊บ อีกรอบนึง ปั๊บ ได้โปรดเออได้ อ้าวไอ้หนูเธอนี่มันเยี่ยมที่สุดเลยขอบคุณครับ นี่มันมากเกินไปแล้ว ก็ขอร้องโอ้พี่มาคัสพี่หลอนกว่าใคร มาคัส ฉันอยากได้ sunshine ฉฉันต้องการ sunshine ต้องต้องการทุกอย่างมากกว่าเดิมทุกอย่างว่าแต่สูตรพี่ต้องเพิ่มอะไรบ้างนะ <laughs> ผมผมจำไม่ได้ต้องใส่ไอ้แทงควิล่าป่ะ ทุกอย่างสองเท่านะครับแทงควิล่าสองเท่า อืมแล้วก็ ไซรัปหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาใส่ไปก่อนสองนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นน้ำส้มไหมน้ำส้ม ผมว่าผิดแล้วมันต้องใส่ไอ้นี่ <laughs> เขย่าปุ๊บ เรียบร้อย โอ้ คือเอาใหม่เอาใหม่ใส่ไอ้นี่สอง แล้วก็ น้ำส้มสอง ปึ๊บ ไอ้นี่ด้วยมันต้องใส่ไอ้นี่แน่ๆผมจำได้นะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยผลไม้สองอันป่ะ ปั๊บปั๊บเอาแบบ double ให้พี่แกหน่อยอะ เชอรี่สอง ต้องได้แล้วแบบแรงแรงแรงกว่าใคร แก้วนี้หนักสุด เฮ้ยโอ้โห perfect อ่า ในที่สุด โอ้ดีมากเลยล่ะฉันอยากจะกอดนายเหลือเกินไม่ต้องครับพี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่เนี่ย ทีละคนทีละคนแล้วพวกเขาก็ออกไปเข็มนาฬิกาชี้ที่ตีสองผมรีบทำความสะอาดและเก็บข้าวของ แล้วผมก็กระดกเครื่องดื่มลืบ ผมดื่มดื่มแล้วก็ดื่มเอา จนกระทั่งเหลือแค่ผมคนเดียวโดดเดี่ยวอยู่ที่เลคไซด์อยู่ที่โรงแรมเลคไซด์ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ เฮ้ อ้าวจบซะแล้ว เสียดายนะครับที่เกมมีแค่นี้เหรอ คือไม่มีการเฉลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่บาร์กันแน่ แล้วมันทำไมทุกคนถึงกลายเป็นแบบนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้ผมเล่นเกมต่อมาจนจบเลยนะ คือผมอยากรู้ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ แต่สุดท้ายมันก็จบไปแบบเรียบๆโดยที่มันไม่มีการบอกอะไร และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Closing at two ร้านนี้ปิดบริการตอนตีสอง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen that'll write a poem of me and you. Every day I imagine a future where I can be with you.